ชอบเลยกับวัยรุ่นทรงเซง ให้พี่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าแทงนะเว้ย ห้ามแทงนะ อ๋อ ห้ามออกแทง เป็นกวนเหล็กเลยเล่นฟอเรนห้ามออกแทง ออกแทงมันไม่สนุก เออมันมีเกาะมันไม่ชอบอดีตไม่ชอบเกาะ อดีตมันชอบแบบ damage pure ๆอดีตแบบเป็นชอบ damage pure ๆไอ้ flicker ด้วยนะชอบจัดเลยว่ะ เออ เฮ้ยเอ็งตั้งปุ่มอย่างนั้นยังไงวะพี่อยากตั้งปุ่มแบบนั้นบ้างว่ะ มันตั้งปุ่มยังไงวะตั้งปุ่มงึ้งงึ้งงึ้งงักอะพี่ชอบปุ่มงึ้งงักว่ะเออฟอเรนแบบงึ้งงักงึ้งงึ้งอะเออมีแต่งึ้งงึ้งอะ ไอพี่ชอบฟอเรนแบบงึ้งงักงักว่ะทำไงดีวะตั้งปุ่มไงวะน้อง เออ ไม่แล้วเขาตั้งปุ่มอย่างนั้นทำไงอะ งง
ชายใหญ่คนไหนจองห้องก็ add ไลน์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับพี่ชายใหญ่
เออ งงจัด
จองห้อง 20 นะพี่ชายใหญ่
ไม่มีคิวครับจองได้เลยครับ
ชนะได้50นะครับพี่ชายใหญ่
จองได้เลยครับ
ไม่มีกฎไม่มีกติกานะครับ
จองได้เลยครับไม่มีคิวครับ
พี่ชายใหญ่เล่นได้ทุกตัวนะครับพี่ชายใหญ่
เออ
ใครอยากเจออยากเล่นก็
เฮ้ยมาดิพี่ชายใหญ่
add ไลน์นะโปรไฟล์ได้เลยนะจ๊ะพี่ชายใหญ่
ชายใหญ่นกคุมหลีเปล่า ชายใหญ่นกคุมหลีเหรอนกคุมหลีเหรอนกคุมหลีเหรอ
อยากเจอฟอร์เรนเก่งๆจังเลยครับพี่ชายใหญ่
ฮะสองเซง เออ อ่ะ เข้า10 รอบแต่ออก10 รอบอย่าไป เออก็เองกลัวก็เองไม่กล้าเล่นกับพี่ไงเองไปจองห้องนี้ เองเป็นนกคุมหลีรุ่นใหญ่พี่รู้เองเป็นนกคุมหลีรุ่นใหญ่พี่รู้ พี่เข้าใจ นกคุมหลีอะมันโอ้ย เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยเอ้ยแล้วท่านหนึ่งเอ้ยอย่าพึ่ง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 ใจเย็นชงเชงอย่าพึ่งไอ้ชงเชงยกก่อนไปหนึ่งเอ้ยโอ้โหไอ้ชงเชงดอกดูดได้ไงวะ เฮ้ยชงเชงโปเปล่าวะชงเชง ชงเชงจุชงเชงโปปะเนี่ย ไม่ชงเชงโปป่ะน้อง ฮะโปไหมเนี่ย เอ้ยโปป่ะไอ้ชงเชง เออ โปไหมเนี่ย อ๋อ เออออกของกันดีๆเอ้ยเอ็งโปบอกว่าชงเชงแล้วพี่เดินโยกแล้วเอ็ง skill หนึ่งใส่พี่ได้ไงวะ โอ้โหได้เอ็งโยกทำไมวะ ไอ้ชงเชง เออเอ็งโยกทำไมอย่าโยกอยู่ในฟอร์ดิเออลำเร็วๆหน่อยลำเร็วลำเร็วเอ้ยเอาดิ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 ชงเชงเออเออเอาดิเอาดิ เออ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 ชงเชงสวยเชง